โอ้ย เขางามคักเลย แตกกอบักใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้โธ่ ดำตั้งหัวปีว่าหัวหน้าวานวะ โอ้ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ โอ้ย ดำนาผู้เดียวเนาะ โอ้ กล้าหน่อยเนาะ เขาว่านั่น กล้าอีหยังพันธุ์หยังนี่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าอะ โอ้ วิถีชีวิตครับเด้ โอ้ ดำเร็วเว้ย แต่กี้เขาตกเป็นตาเด้เนาะ คู่มือดอกเว้ย เฮ็ดแบบใหม่เว้ย <laughs> โอ้ย มันน้ำสิบ่ท่วมมันคือหน่อยแท้ เป้งออกบ่ โอ้ เร็วเว้ยเรา โอ้ มันทนทานนี่เนาะ แต่กี้กาบกีบบักใหญ่เลย เฮาดำแม่นบ่ จำจำจำเลยเนาะ ป้าด โอ้ย คุณพ่อปลาบ่อนบักใหญ่เลย เจ้าคือว่าไถตรงนั้นฮะ ตรงเขียวๆ อะนะ มานอนเนาะ โอ้ เฮ็ดไปเบิดเป็นบ่หมื้อนี่ ปีนี้
บ้านไหน
เออ มันหน้าผู้ใดบ่นี่ เกียบมันขายผู้ใดบ่นี่
ไอ้ยายส่งตัวครับ
โอ้
น่าจะส่งตัวนี้ นั่นน่ะ ห้อยเจี๊ยบ
โอ้ นักรบไปใส่นอกหมดเลยเนาะ เออ หัวคันไดเทเลอร์แล้วเด้ อ้าย สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็มาทำสวนครับ มาแวะนักรบนิรนามครับ นักรบก็อยู่คนเดียว วันนี้ไม่รู้ไปไหนครับเนี่ย อ๋อ หมาบักแดง อ๋อ เออ โอ้ย บ้านมันฝนบ่ตกค่ำหัวสะบ่ <laughs> ห่างหมดแล้วตัวนี้ โอ้ย ใส่เนาะ มันเฮ็ดหยังไอ้พายเดี๋ยว โอ้ย มันหันหัวกันได้ ฮะ
อ้าว สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ ผมก็ได้เงือกเธอเลย เลยอยู่ว่าหันมาอยู่เตาถ่านพี่เนาะ โอ้ย เออ ว่ามันไปใส่ฮะ ซอกหาอยู่นะ
เออ พูดแล้วว่าสิไปอยู่เขาดงพญาไฟพูดแล้ว
เฮ้ย
คนบ่อยู่บ่เห็นพุ่นนะ
นักรบก็อยู่คนเดียวครับ
หาเข้าถ้ำเข้าเหวอยู่
ก็มาแวะมาทำสวนมาอะไร ไม่ได้มา 4-5 วันแล้วครับนี่
ไปบ้านหลวงปู่เต่ามาบ่
ว่าได้ไปหลวงปู่เต่า
โอ้
ไปแล้วก็บ่บอกเรามันเข้าพรรษาแล้วจำศีลแล้วไปรบกวนแล้ว ฝันว่าเมื่อคืนเนี่ยพ่า
โอ้ฝันได้เข้าเมื่อคืน
ฮะ
ฝันเห็นเข้ากองอยู่ก็เลยฮุบใส่ถุง
ฝันว่าได้
เข้า
เข้ากองอยู่
เข้าเปลือก
โอ้เข้าเปลือกเออ
เข้าสิเป็น966บ่วะ
โอ้ยผู้ใดมาเขียนใส่กระดานไว้966อยู่เถียงหน้าเจ้า
บ่รู้ว่าคนใดมา <laughs> เขามาโซกให้ลาบบ่
มันบอกมันเขียนไว้หกตัวผมเนี่ยเป็นหยังไงก็จำได้บ่32หยังเกินข้างนาน
923
923
966รางวัลที่หนึ่งเขา
966ว่าสั่นรางวัลที่หนึ่ง
ต้องหาซื้อไว้อาจารย์ห้ามมีเงินนะ
โอ้ยอยากเป็นผู้ใดแล้ว พวกหากบหาไต่หนูขึ้นแต่ว่าเขียน
เออเขามาตัวมาหลอก
มาตัวมาหลอกแล้วความเชื่อส่วนบุคคลครับ แต่ว่าเลขวันอังคารมันเป็นเลขเบิ้ลนะ ผมมาก็ได้66
ซื้อไว้เด้อ
66 99 11บ่เออ
แต่ว่าปีก่อนปีแล้วมันออก
รู้สึก0990
มันออก88กับ11
เออมันเป็นจั่งสั่นเด้เลขกัน
ผมฝันเห็นเป็ดน้อยหลายปีแล้วเนี่ยนะและเป็ดน้อยหลายๆก็เลยว่าเอา18กับ11ว่า
เออ
คือทั้งบนทั้งล่าง
ก็เจอกันก็คุยเรื่องหวยเรื่องเบอร์ครับ ปกติครับเรื่องปกติครับ โอ้ติดได้จักมือเลยผ้านี่
โอ้ยดังของมื้อนี้แล้ว
โอ้ยเจ้าเนาะ
ไปตามธรรมศาสตร์นะอาจารย์
เออหน้าฝนเนาะโอ้ยมันสิได้ดำหน้าบ่มันหลาแล้วตัวนี้ผ้า
ว่านี่แหละยังคนบ่มาไถนาให้
คนไถนาบ่อยู่
ครับ
โอ้ยมันก็แล้วซะแล้วเว้ย
เสียอะไรวะ
โอ้บุญน้ำเต็มอยู่บนบ่มีปัญญาดำอยู่ผ้ามีคนไถนาให้
กล้าก็เริ่มพอดำแล้ว
มันเดือดเก่าแล้วเด้อเนี่ย
เก้าเดือน 10จะเข้ามา
เอ้ย
โอโลจะ
ก็เผาถ่านทำนาครับ ก็เลี้ยงควาย เออควายจะไว้ใส่สัน
ไปอยู่ช่วงบ้าน
หน้าตาสดใสครับนักรบครับ
อยู่ดงคนแล้ว
ก็มาเวียบแวะมาเยี่ยมมาเยือนครับ โอ้เผาถ่านก็
ครับ
คักหลาย เออโอ้เขาเขียวในทางนั้นเพิ่นดำเนี่ยเนาะ
ธรรมชาติอาจารย์เดินไปตามธรรมชาติ
วิถีชีวิตครับกับธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติ <laughs> โอ้ทงหน้าย่ำนี่มันเขียวเว้ย
ท่านใดใครมีแต่ความสุขความเจริญ
เออมันคนมันออกมาอยู่น้ำทงหน้าหลายเด้นี่ไอ้ผ้าเจ้าสิไปอยู่ไสวะนี่คนมาอยู่เต็มแล้วนี่
อยู่ดงเขาดงพญาไพคนแล้ว
โคราชพุ่นวะ ปาดโอ้อยู่ไกลแท้ข้ามไปลาวบ่ได้เนาะมันย่านเขาเนาะโอ้มัน
หาอยู่น้ำถ้ำน้ำเหวไปนั่นแหละพอได้มีถ้ำมีหยังเป็นตาอยู่บ่ได้มุ่งหลังคายากอาจารย์เขาไปนอนอยู่ในถ้ำ
ได้ทำด้วยเอ้ย
จำศีลอยู่หั่น
คือถอดฟังเล่าไปบ่ได้เนาะเอ้ย
เออ
เฮ็ดต้นศาสตร์เด้ออยู่ผู้เดียวนี่ก็ผมเนี่ยมาเล่นน้ำเอื้อนเขาบ่หัวซ่าแล้วมันคนแปลกๆได้มาอยู่ผู้เดียวเขาสิว่าเนาะพี่บ่าวเขาสิว่า โอ้ย โอ้ ก็ได้ เอาพี่น้องทางอเมริกาที่ลี้ภัยไปก็เบิ่งแยงลาวเด้อ เดี๋ยวไอ้พาเด้อครับ เดี๋ยวนักรบนิรนามครับ เดี๋ยว รัฐหยังนี่ แคลิฟอร์เนียบ่
แคลิฟอร์เนีย
รัฐใดก็แล้วแต่ เอฟซีแคนาดานะ เทพโยเป็นจั่งใด สบายดีบ่ เออ ทักมาแน่น นักรบ ทหารผีวังเปล่าเด้อครับเด้อ <laughs> ก็เป็นห่วงเป็นใยครับ อยู่คนเดียวสงสารคนแก่ครับ ก็มาแวะมาเยี่ยมครับ ไม่ได้มา 4-5 วันแล้วดิ กินข้าวแซ่บอยู่บ่เจ้า
โอ้ แซ่บอยู่
เอ้ย หากินกบกินเขียดอะเนาะ
หากินกะปู กินกบกินเขียดไป
ป่นปูนี่คักเนี่ย ก็เห็นเราป่นนี่มันปานหยังเนาะ เอ้ย กินป่นปู ผักก็เก็บนำไฮ่นานำหมู่นี่แล้ว นำ
ผักสะแงง ผักอะไร
ผักกะแยง ผักอิหยังเนี่ย ผักหนามๆ เจ้า ผักหนามบ่เอิ้น
ผักสะแงง
โอ้ย ผักสะแยง อ่อมแกงใส่หน่อไม้ซะดอก เออ สุดยอด
อ่อมใส่กบใส่หยังไปนั่นนั่น
เออ กินกบกินเขียดไป บรรยากาศท้องทุ่งครับ มันคนถามผมตัวไปถ่ายแต่นักรบแท้ว่าซั่น โอ้ย จักสิไปถ่ายไสล่ะ
<laughs>
มักป่า มักดง มักธรรมชาติครับ คนนักรบนี่เขามีศีลมีธรรมครับ เขาบ่ตั๋วเด้อครับ รักษาศีลนะครับ
บ่ตั๋วผู้ใด
หากินมอๆ แม่ๆ ขายเผาถ่านขายนะ โอ้ เออ ครับ
ค่าตั๋วนี่ก็มันบ่ดี
โอ้ย คาถาเจ้าก็ลุยแล้วเว้ย
อย่าไปหา
แขนพระมาบ่นี่
อย่าไปหาตั๋วคนบ่ดี
พระ พระนี่ออก บ่ออกจากตัวนั่น พระหยังนั่นนะ บ่ต้องเนาะ
โอ้ หลวงปู่ทวดตัว
โอ้ หลวงปู่ทวด โอ้ หลวงปู่ทวดนี่ไปรบ
วัดทรายขาว
ไปรบสมัยไปรบพุ่นเด้ นี่อาจารย์น้อนี่มันธรรมดาเด้
อันนี้นี่หลวงพ่อพระไสย
หลวงพ่อพระไสยนี่ก็ธรรมดา ต้องเหิง
พระไสย
อันนั้นพระกิ่งทิ้งทวนเจ้าเด้ โอ้ เขาให้เป็นแสนหน่อยเนาะ พระกิ่งทิ้งทวนออกมาบ่ได้
กิ่งอยู่คอเลยแล้ว
โอ้ นี่แหละนี่ ทหารของไอ้นาวิกโยธินเขาเชื่อเด้อ หลวงปู่ทิมเนี่ย ผมก็บ่รู้ประวัติเพิ่นเด้อ แต่ว่าทหารเขาสร้างนะ ผมเข้าใจว่าทหารสร้างนะ ทหารเรือเนี่ยมาก สัตหีบอยู่ไสล่ะ
นี่ กิ่งทวน
นี่บ่ บ่ตายย้อนนี่ล่ะ เขายิง โอ้ย ปี 14 ครับ ได้ยิง
เออ อันนี้หลวงปู่ทวด
ก็คุ้มกันนายพลวังปาวก็พระองค์นี่แหละครับ เดี๋ยวได้เบิ่งดู โอ้ พระกิ่งทิ้งทวนนี่หายใส่ละ ปี 14 พุ้น เจ้าได้มาใส่นี่
โอ้ พุ้นแล้ว ครูบาอาจารย์เขาให้มา พระธุดงค์
พระทวดนี่ก็ว่ามันปู่ทวดนี่ก็ขังกระดาษได้นั่นน่ะนะ โอ้ย
สมัยไปรบเวียดนาม พอตะล่มอาจารย์
โอ้
ตัวนี้แหละ
นี่แหล้ว คุ้มกันนายพลวังปาว ทหารมา 300 คนบ่ตายย้อนพระสององค์นี่
เออ
สุดยอดเลย บ่เป็นหยัง ปู่ทวดนี่ มวลสารดำปี๋เลยมันเป็นเหล็กไหลซะบ่
ครับ ครับ เออ
จักเขาเจ้า
อันนี้ก็ พ.ศ.
บ้าน
อะไรเขาว่า พ.ศ. 14
พ.ศ. 14
เออ บ่รู้ว่าเขาเอาหลักหยังทำ
โอ้ เพราะว่า ครับ พระกิ่งทิ้งทวนครับนี่
ครูบาอาจารย์เขาให้มา
ก็อยู่คอพี่พา 50 ปีกว่าปีแล้วเนี่ย
เพิ่นว่า อย่าตั๋วอย่าพรางเด้อว่าซั่น
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ
ต้องถือของดี ต้องมีศีลมีธรรม อย่าไปเล่นเมียเขา อย่าไปตั๋ว
แม่นแล้ว ไปเล่นเมียเขาก็ลุยหมดแล้วเว้ย
เออ เขาว่าแนวนั้นเด้อ อาจารย์เพิ่นบอก เพิ่นว่าให้มาว่าซั่น โอ้ย เหลียวเห็นฟ้าหนอส่องแจ้ง เมฆพัดบ่มีบัง โอ้ย ลมบ่มาเสยฟัด ห่างไกลหมู่เฮาแล้ว ลาแพงเอ้ย ทั้งแนวหลังแนวหน้า พาลันกันเอ้ย ให้มันแข็ง พ่อลุงเอ้ย ให้มันแข็งดังก้อนศิลาลำปัดแผ่นหินเด้นอ พ่อลุงเอ้ย เมื่อจะเป็นไปแล้ววิญญาณเนาะไปใหม่ ไปมือเล็กมือน้อย ไปแล้วบ่ต่าวมา ลาผู้เพื่อนเอ้ย ไฟลุกกลัวหลัวลุกกุม ทหารจุมปัดอยู่ยามเดนอ เขาก็จมสายขึ้นกองพรในตึกท่า โอ้ยเด้อ อุ้มไว้เจ้าดอยให้ปัดแม่นทาง โอ้ย หรือว่ากำเวรเท้าเขาหลัง แต่ศาสตร์ก่อน ลาคำเอ้ย หรือว่าเวรของเจ้า โอ้ย กำลังแต่ศาสตร์ก่อนบ่หนอ ขอขอบคุณเด้อครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ ก่อนอาลัยอาวรณ์ครั้งอดีตครับ
โอ้ เพิ่นเมื่อแล้ว
ก็อาจารย์ คิดถึงอดีต ก็มากล่อมมาอะไรครับ ก็ทหารตายที่สนามรบก็ <laughs> เป็นร้อยเป็นพัน โอ้ พี่พาก็รอดมาได้ก็หลวงปู่ทิมครับ พระกิ่งทิ้งทวนครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดดำมาเมื่อมเลยครับ ก็คุ้มกันนายพลวังปาว แต่ว่านายพลวังปาวก็ไปอยู่อเมริกาขอลี้ภัย <laughs> ปล่อยลูกน้องอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเผาถ่านอยู่นี่ แม่นบ่พา ตายตั้งแต่ปี 54 พุ้นเด้เขาว่า
4-5 ปีแล้ว
เออ ตายนานแล้ว วังปาว <laughs> เอาเงินไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เออ <laughs> ร่ำรวย รวยอยู่อเมริกาพุ้น อายุ 80 ปี วังปาวตาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดี มันกินแน่นหมาดำ มันอดอยากไร มันหาให้เจ้ากินเนี่ยไรหนูเนี่ยไหนพ่า กินถุงยางหมดหนึ่ง โอ้ย
มีแต่ความม่วนซื่นไปนั่นแหละอาจารย์
จังซั่นแหละชีวิต รักษาชีวิตไว้เจ้าอยู่ผู้เดียว นอนผู้เดียวจักอยู่ใดดอก โอ้ย เออ บ่มีผู้ใดมาหาดอก
ผู้สาวก็บ่มี
ผู้สาวก็บ่มี ก็สิว่าเลย คนแปลกๆ เขาว่าบ้า เขาก็ว่าผีบ้าเลย เขาก็ย้านเด้ มีแต่ผมล่ะมาเล่นนำ เออ <laughs> ผมมาทำสวนทำอะไรก็มาแวะมาเยี่ยมครับแปลกดีครับก็ให้กำลังใจครับ